ภายในระยะเวลาอันสั้น จึงจำเป็นต้องประสานความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และคนในท้องถิ่น
เราต้องอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทุกหน่วย นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับทุกกระทรวงทบวงกรมนั้นมีโอกาส ที่จะมีบทบาทเข้ามาช่วยส่งเสริมพัฒนาการเที่ยวทั้งสิ้น นะครับองค์กรภาคเอกชนนะครับบริษัทนำเที่ยวผู้ที่อยู่ใน ประกอบการต่างๆนะครับประชาชนในท้องถิ่น มีส่วนที่จะช่วยกันสร้างสรรค์สร้างความประทับใจสร้างมาตรฐานการบริการรองรับเที่ยวให้มีความประทับใจแล้วก็กลับมาเยือนอีกขณะเดียวกันนั้นจิตสำนึกที่ดีนะครับจะทำให้การบริหารจัดการนั้นเป็นไปอย่างมีคุณภาพนะครับเป็นการรักษาคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยมีขีดความสามารถในการรองรับที่ดีอันนั้นเป็นสิ่งซึ่งเรามุ่งเน้น
การท่องเที่ยวไทยจะเติบโตไปในทิศทางไหน ในความเป็นจริงแล้วอาจจะยังไม่มีคำตอบได้ชัดเจนนัก แต่สิ่งที่ทุกคนช่วยกันได้ และทำได้ตั้งแต่วันนี้ คือการมีจิตสำนึก มองเห็นคุณค่า และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ ที่ถือเป็นทรัพย์มรดกการท่องเที่ยวที่เรามีร่วมกัน ให้คงอยู่อย่างยั่งยืน